สวัสดีค่ะปอนนะคะนิสานาชัยรุ่นที่ปรึกษาของฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขามะลิวัลย์นะคะ วันนี้มีความยินดีอย่างมากนะคะ ที่จะได้ปล่อยรถคันแรก คือ Raptor ของเราค่ะ ตอนนี้ปอนอยู่กับลูกค้านะคะ สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ปอนขออนุญาตสอบถามนิดนึงค่ะ ว่าอยากทราบความรู้สึก กับ เจ้าของรถคันนี้คันแรกของขอนแก่นสหชัยเลย
ก็ดีใจมากๆครับเพราะว่าจองรถตั้งแต่ช่วงมีนาคมนะครับช่วงมอเตอร์โชว์
มีนา ใช่ค่ะ
ถึงตอนนี้ก็ประมาณ5-6 เดือนแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ครับมีความยินดีมากๆเลยครับที่ได้รับรถแถม
ค่ะ
ได้ทราบว่าเป็นคันแรกของศูนย์ด้วย
คันแรก ใช่ค่ะปอนอยากทราบที่มาที่ไปค่ะทำไมพี่ก๊อฟถึงเลือกให้ฟอร์ดขอนแก่นสหชัยของเราได้ให้บริการพี่ก๊อฟในส่วนนี้ค่ะ
อ๋อครับก็ได้ยินชื่อเสียงเนาะแล้วก็เป็นศูนย์ที่เดินทางก็
ใช่
อยู่ในถนนหลักใกล้เมืองนะครับ
ค่ะ
ขับรถผ่านก็เห็นตลอดแล้วก็มีเห็นมีลูกค้าเห็นมีจัดงานอีเวนต์ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆก็คิดว่าเป็นศูนย์ที่น่าจะมีความน่าเชื่อถือแล้วก็ไว้ใจได้นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็เลยตัดสินใจที่จะจองที่ศูนย์นี้ครับ
ขอบคุณมากค่ะยังไงวันนี้ปอนพ่อขอแสดงความดีใจให้ก๊อฟด้วยนะคะที่ขอบคุณมากค่ะแล้วก็
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ให้ปอนได้เป็นส่วนหนึ่งในการส่งมอบรถคันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ